สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Happy Now นะครับรายการที่นำเสนอเรื่องราวของข้อมูลดีๆแล้วก็สาระที่ทำให้เรามีความสุขทั้งจิตใจเองก็ดีแล้วก็สุขภาพร่างกายที่ดีด้วยนะครับและวันนี้ผมมีข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับการรักษาด้วยวิธีแพทย์แผนจีนนะครับให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันและในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักด้วยการวิธีการรักษาที่มีชื่อว่ากัวซากันนะครับไปพร้อมกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับท่านแรกคุณสะอิ่มคำโทนะครับหรือว่าหมออิ่มแห่งแพทย์แผนไทยนะครับท่านที่ 2 คุณเบญจมาศสุรมิตรไมตรีนักวิชาการจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับถือโอกาสนี้สวัสดีอันดับแรกเนี่ยขออนุญาตถามคุณสะอิ่มก่อนนิดหนึ่งนะครับว่าที่มาที่ไปของกัวซาการรักษาแพทย์แผนจีนเนี่ยเป็นมาเป็นไปยังไงบ้างครับ
ถ้าของไทยเนี่ย
ครับ
มาจากทางแพทย์ล้านนา
ครับ
ล้านนาเขาเรียกว่า แหกพิษ
อ๋อครับ
แหกพิษเป็นภาษาไอ้ทางเหนือเขา
ครับ
หมออิ่มตอนนั้นหมออิ่มป่วยอยู่ก็เลยไปเจอ
อืม
อาจารย์ที่อาจารย์ชื่อว่าอาจารย์หมอสมใจเหลืองแก้ว
ครับ
ทำอยู่ที่สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยตึกดีเอส6 ตอนนั้นหมออิ่มป่วยหนัก
ครับ อ๋อครับ ครับ ป่วยเป็นอะไรครับตอนนั้น
มันอ่อนเพลียมันล้ามันปวดทั้งตัวมันนอนไม่หลับขาชักกระตุกมือชักกระตุก
ครับ
แล้วก็ตามตัวมันมีอะไรทิ่มแทงอยู่ตลอดเวลา
อืมครับ
นะแล้วก็เหนื่อยชนิดที่ว่า เอ๊ะอีก3 เดือนจะรอดไหมเนี่ย
ครับ
นะคะก็ไปเจอเอาแล้วก็ไปทดลอง
อ๋อ
รักษาดู
ครับ
ก็กล้ามเนื้อที่ว่าบ่าไอ้ตรงเอวเนี่ย
ครับ
มันจะแข็งไม่เท่ากันข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งต่ำพอเขาขูดเสร็จมันต่ำลงไป
ครับ ครับ
พอต่ำลงไปเอ๊ะศาสตร์นี้มันน่าจะดีขึ้นแล้วก็ไปต่อ
อืม ครับ
แล้วขอเป็นลูกศิษย์
ครับ
เขาก็ไปรับเป็นศิษย์
ครับ
พอรับเป็นศิษย์ก็ตอนนั้นป่วยก็มารักษาตัวเอง
ครับ
จนหายดีทุกอย่าง
อ๋อทีนี้วิธีการรักษาเนี่ยเขาใช้วิธีการรักษายังไงครับ
ก็ใช้เขาสัตว์
ครับ
มาทำเป็นรูปมีดอย่างนี้
เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดหนึ่งนะครับ
เป็นรูปมีดอย่างนี้อันนี้เป็นเขี้ยวสิงโตทะเล
นะครับ ครับอันนี้อันแรกเลยทำมาจากเขาควาย
กับอันนี้เขาควาย อันนี้เขาควายตอนแรกใช้เขาควายเขาควายเนี่ยมันดูดพิษไม่ดีเท่าเขี้ยวสิงโตทะเล
คือแต่ละชนิดเนี่ยคุณสมบัติมันแตกต่างกัน
มันแตกต่างกันมันการมีพลังดูดพิษมากกว่ากันไม่เหมือนกัน
อ๋อ ครับครับ
อันนี้ดูดพิษได้ตื้นอันนี้ดูดพิษได้ลึก
อันนี้เป็นทำจากอะไรนะอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้เขี้ยวสิงโตทะเล
เขี้ยวสิงโตทะเล
ตอนแรกมันก็ประกบกัน
นะครับ ครับ
แล้วทีเราก็มาผ่าก็ทำเป็นรูปมีดจับถนัดมือแล้วก็ขูด
อืม ครับ
เพราะว่าคุณสมบัติของเขี้ยวหรือเขาสัตว์เนี่ย มันไม่มีไฟฟ้าสถิต
อ๋อ
มันทำให้ผิวหนังไม่ถลอกไม่เหมือนการใช้อุปกรณ์พวกไอ้โลหะต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
พวกนี้มันจะหนังถลอก
ครับนอกจาก2ชนิดนี้แล้วมีชนิดอื่นด้วยไหมครับที่นำมาเป็นมีดได้เขาสัตว์ชนิดอื่นมีด้วยไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ก็มีเขาพวกเขาเลียงผาเขาพวกนี้ก็ได้กระดูกช้างเขี้ยว
อ๋อ ครับ ครับ
งาช้างพวกนี้งาช้างจะดีกว่านี้แต่มันเป็นของสูงเราไม่ควรมาทำ
ครับ ครับ นอกเหนือจากมีดแล้วเนี่ยเราต้องใช้ สมุนไพรอะไรอย่างอื่นมาประคบอะไรยังไงด้วยหรือเปล่าครับ
อ๋อมันต้องใช้น้ำมันเขาเรียกว่าตัวประสาน
ครับ
ตัวประสานก็คือใช้น้ำมันงาก็ได้ใช้น้ำมันมะพร้าวก็ได้ใช้น้ำมันมะกอกก็ได้ใช้ไอ้ที่หล่อลื่นก็ได้แต่
อืม ครับ ครับ
สิ่งที่ดีที่สุดคือน้ำมันงา
น้ำมันงาเพราะว่าอะไรครับ
สรรพคุณของน้ำมันงาคือรักษาโรคกระดูก
ครับ
เป็นวิตามินบำรุงผิว
ครับ
นะคะผิวหนังเนี่ยจะทำให้พอ
ครับ
มันจะซึมได้ดีขึ้นโบราณเขาใช้น้ำมันงาเนี่ยมาปลุกเสกประสานกระดูกจัดกระดูกคนที่กระดูกแตกกระดูกหักเนี่ย
อืมครับ ครับ อา ครับ อันนี้เป็นศาสตร์โบราณเลย
พ่อแม่รักษามา
ครับ ครับ
พ่อแม่เคยทำรักษาเกี่ยวกับพ่อแม่เป็นหมอแผนโบราณ
ครับ ครับ
นะคะก็เลย คิดว่าเราน่าจะสืบต่อก็มาเรียนแพทย์แผนไทยที่กระทรวงสาธารณสุข
ครับ ครับ ครับ
พอเรียนเสร็จปุ๊บมันก็ป่วยอยู่ก็
ครับ
เราก็คิดว่าน่าจะมีสิ่งที่ดีๆกว่านี้ที่เราเรียนแพทย์แผนไทยท่องตำรามาต้มยามานวดมามันน่าจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ที่จะช่วยให้รักษาได้ดีขึ้น
อืม ครับ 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 ครับเห็นว่า
ทั้งที่เราป่วยอยู่
อ๋อครับเห็นว่ารักษาสามารถที่จะรักษาอาการไมเกรนปวดศีรษะได้ด้วย
ได้หมดค่ะ
ครับ
ในตำราจีนมันมีอยู่100 กว่าโรคแต่ก็เอามาผสมผสานมาประยุกต์ใช้
ครับ อืม ครับ
การขูดกัวซาอย่างเดียวก็หาย 50% ถ้าเราใช้ยาสมุนไพรร่วมด้วยจะได้ประมาณ
อ๋อ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับผมทราบข้อมูลคร่าวๆเบื้องต้นนะครับว่าในส่วนของการรักษากัวซาเนี่ยสามารถที่จะรักษาอาการไมเกรนหรือว่าอาการปวดศีรษะได้ด้วยตรงนี้เนี่ยสามารถรักษาได้ยังไงครับ
การปวดหัวการปวดศีรษะไมเกรนมาจากกล้ามเนื้อบ่ามันตึงใช่ไหม
ครับ ครับ
พอเราคลายกล้ามเนื้อบ่าช่วงนี้ เลือดมันวิ่งไปได้
อืม ครับ
อาการปวดมาจากเลือดที่มันเป็นเลือดเสีย มันจะมีอุดตันอยู่ตรงช่วงนี้
อ๋อ ครับ
พอการขูดกัวซาเนี่ยเป็นการ เอาพิษมันออก พอพิษมันออกเลือดไหลเวียนได้ดีอาการปวดหัวก็หายไป
อืม ครับ ครับ
คนเราปวดตรงไหนจะมีเลือดเสียตรงนั้น
ครับครับ
พอตรงออกเสร็จปุ๊บมันจะเป็นปื้นๆ
ครับ
พอมันออกมาเสร็จปุ๊บมันจะคลายทันทีหายปวดทันทีเลย
ครับ และอย่างคนที่เป็นไมเกรนอยู่เนี่ยคุณผู้ชมบางท่านอาจจะมีอาการปวดศีรษะอยู่จุดไหนที่เราควรจะใช้ การรักษาของวิธีการกัวซาด้วยการใช้มีดจากเขาสัตว์ตรงเนี้ยครับมีจุดไหนบ้างครับ
ตอนแรกจุดนี้ก่อน
ก็คือบริเวณหลังหู
จุดตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ด้วยตรงกลางตางกลางศีรษะลงมาไล่ลงมาถึงท้ายทอย
กลางศีรษะนะครับ ครับถึงด้านหลัง
ถึงด้านหลังถึงกระดูกคอตรงนี้แล้วก็ตรงนี้สองข้างสอง
ครับ ครับ ครับท้ายทอยสองข้าง
ท้ายทอยตรงตีนผมตก
อ๋อครับ
กว่าเสร็จตรงนี้มันจะโล่งโล่งเสร็จเลือดไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นแล้วมันก็เราก็มาขูดตรงนี้
ครับ ครับ หางตา
ตรงขมับตรงนี้แล้วก็หางตาตรงนี้มี 2-3 จุดหางตาตรงนี้ด้วย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
พอทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเลือดที่มันอุดตันออกมาเสร็จปุ๊บมันก็โล่ง
อืมครับ
โล่งเสร็จมันก็ตามันหัวมันก็โล่ง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับครับ
พอเลือดไหลเวียนได้ดีเสร็จปุ๊บมันก็หายปวดหัว
อ๋อ อ๋อ
ตรงเนี้ยก็เกี่ยวแล้วก็ตรงนี้ก็เกี
ตรงแขนก็เกี่ยวด้วยนะค่รับอ๋อ
ยว มันจุดของมัน
ตรงง่ามนิ้ว
มาจากพฤติกรรมการทำงานไงอย่างคนนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆเนี่ยอีตรงมันเกร็งใช่ไหมอีตรงมันเกร็งใช่ไหม
ครับ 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 ครับ
นั่นแหละคือสาเหตุบ่าคอมันจะตึงพอบ่าคอตึงคอแข็งบางครั้งก็หันอย่างนี้ก็ไม่ได้
ครับ อ๋อ ครับ คือกล้ามเนื้อแต่ละส่วนมันสัมพันธ์กันตลอด
เงย อาการปวดมาจากกล้ามเนื้อบ่า
ครับ
เส้นเอ็นมันตึง
ครับ
นะ
ครับ
สมัยใหม่จะเรียกว่ากล้ามเนื้อแต่หมอโบราณเขาเรียกว่าเอ็นมันตึง
ครับ อืมครับครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยวิธีการรักษาก็คือเราใช้เขาสัตว์เนี่ยทำยังไงครับก็คือ ค่อย
ต้องมีตัวหล่อลื่น
ๆใช้น้ำมัน
ใช้น้ำมันทาลงไปแล้วก็ค่อยถูถูเบาๆไม่ต้องกดถ้ากดเนื้อมันจะช้ำถูเบาๆให้เกิดความร้อนขึ้นมาแล้วเม็ดผื่นแดงๆจะขึ้นมา
งา อ๋อ ครับ อ๋อครับ ครับ
พอผื่นขึ้นแดง ขึ้นแดงๆขึ้นมันหมดแล้วมันจะลื่นพอลื่นเสร็จปุ๊บมันก็จะหายปวดทันที
ผื่นแดงๆมาจากการที่
มาจากพิษภายในมาจากโลหิตเสีย
ครับ
โลหิตที่เป็นพิษ
ครับครับอ๋อถ้าอย่างงั้นผมขออนุญาตเรียนถามคุณเบญจมาศเพิ่มเติมนะครับว่าก่อนหน้านี้คุณเบญจมาศเองมีปัญหาสุขภาพยังไงบ้างครับ
ตอนที่เริ่มแรกนะคะ ตัวเองเนี่ยเพลียเหมือนกับคนที่นอนเท่าไหร่ก็นอนไม่พอ
ครับ อืมคือมีอาการง่วงตลอดเหรอครับ
ใช่ค่ะ หายใจมันไม่ ลึกพอแล้วก็เพลียตื่นมาก็เพลียพอตื่นมาสมมติว่าตื่น
อืมครับ
7 โมงเนี่ย 9 โมงอยากนอนอีกแล้วแล้วนอนได้ทั้งวันนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะนอนเหมือนติดเตียงอะนะคะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็นอนก็มีความรู้สึกเอ๊ะมันเพลียแล้วเราทานน้ำหวานๆได้ไหมหายไหม
ครับ อืม
มันก็ได้แป๊บเดียว
อาการนี้เป็นมานานแค่ไหนครับ
มันสะสมมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าจริงๆเนี่ยซีเรียสจริงๆเนี่ยประมาณสัก3 ปี
3ปี
กันใช่ซึ่งเราแย่มาก
ครับ ครับ
เย็นมาไม่อยากจะเจอใครละ ไม่อยากไปปาร์ตี้ละเพื่อนชวนไปงานเลี้ยงไม่อยากไป
อืม มีทานยาอะไรแผนปัจจุบันควบคู่ไปด้วย
ก็เราก็ทานตามอาการว่า
ครับ
ถ้าเพลียก็ไปตรวจเลือดช่วงแรกตรวจเลือดก่อนหมอก็บอกว่าเลือดจางนะ
อืม ครับ
ก็ทานยา
ครับ อืม
ธาตุเหล็กใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็จะมีอาการปวดกล้ามเนื้อ คือตรงนี้จะตึงตลอดก็จะไปหาหมอนวดประจำ
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็
ครับ
ถ้าตึงมากๆเนี่ยทนไม่ไหวก็คือ
อืม
ทานยาคลายกล้ามเนื้อ ทีนี้ไอ้ความที่เราอยู่กับกระทรวงสาธารณสุขการทานยามากๆเนี่ยมันก็มีผลต่อการระบบการทำงานของระบบภายในที่มันต้องเอามาชดเชยกัน
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ ก็ทำให้เราเริ่มกระเพาะเราจะเสียไหมไตเราจะไปไหม
ครับ
เราหยุดยาได้ยังไงต้องหาทางไปแล้วว่า
อืม ครับทีนี้ก็เลยตัดสินใจมา สัมผัสกับการรักษาด้วยวิธีแบบกัวซาแพทย์แผนจีนดูนะครับพอรักษาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
รักษาเนี่ยครั้งแรกที่ไปเจอหมออิ่มเนี่ย
ครับ
หมออิ่มก็บอกว่าลองสัก15 นาทีนะหมออิ่มใช่ไหมคะ
อืมครับ
หมออิ่มบอกลองดูไหมถ้าเจ็บทนได้เนี่ยคือเจ็บทนได้เพราะเราป่วยใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ถ้าป่วยก็คือจะเจ็บถ้าเจ็บทนได้ก็ลองสัก15 นาที
ครับ
ก็ลองดูหมออิ่มก็เริ่มตั้งแต่หลัง
ครับ
ก็เจ็บมาก
ครับ
เจ็บแต่เจ็บเนี่ยมันเจ็บประมาณสัก10 วินาทีมันก็จะหายตั้งแต่หมออิ่มก็ขูดแรงขึ้น
อืม ครับ
เราก็เอ๊ะหมออิ่มมันหายฮะเลือดมันดีขึ้น15 นาทีผ่านหมออิ่มขออีกครึ่งชั่วโมง
อ๋อ ความรู้สึกเป็นยังไงตอนนั้น
มันโล่งแบบเลือดมันเหมือนกับว่าหลังเขาเริ่มจากหลังก่อนหมออิ่มเขาจะเริ่มจากหลังนะ
อืมครับ
อย่างคุณตุ้มตอนแรกคอหันอย่างนี้ไม่ได้ไง
อ๋อ ครับ
หันไหม
อ๋อคือหัน
เห็นปูนเกาะคอเงยไม่ขึ้นก้มไม่ลง
คือหั นสุดไม่ได้
ไม่ได้เลย
หันไม่
สุดแต่
มันเหมือนคนกล้ามเนื้อ
ได้เลย
ทั้งซ้าย
เสีย
เหมือน
ทั้งขวาเลยเหรอ
ใช่ค่ะเหมือนคน
คนหญิงอ่ะ
อันนี้หมายถึงว่ารวมไปถึงก้มด้วยไหมครับหมายถึงว่าเอียงศีรษะก้มมาตรงหัวไหล่ก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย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 แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เลยหันไม่ได้เลย
แล้วคนปกติ
เงยหน้าก็ไม่ได้
เงยไม่ได้ไม่เคยเห็นดาวเลย
อ๋อคนปกติเนี่ยสามารถก้มไปถึงตรงหัวไหล่ได้เอียงได้
เขาต้องยืดหยุ่นได้ใช่ใช่
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
อ๋อ
ใช่ต้องยืดหยุ่นได้
อย่างนี้ได้เอียงอย่างนี้ได้
ครับ ครับ แต่นี่คือขยับลำบากนะครับ
อย่างนี้ได้
ขยับถามว่าลำบากไหมเราเนี่ยชินกับการลำบากจนแบบเราหันทั้ง
หันไม่ได้ มันหันไม่ได้
อืม
ตัวไง
ครับ
เราไม่ได้รู้สึกว่าเราลำบากเพราะเราชินกับไอ้ท่าทีของเราแต่พอมาเจอหมออิมบอกว่าเนี่ยคุณผิดปกตินะ
ครับ อ๋อ ครับ
เราบอกเราผิดปกติยังไงหมออิมก็หันก็ให้ดูอ๋อปกติ
ครับ อ๋อ
มันหันอย่างนี้
มันเป็นอย่างนี้
อืมครับเพียง15นาทีเท่านั้นรู้สึกว่าเปลี่ยน
หันอย่างนี้ได้
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนแล้วก็ทนมาชั่วโมงหนึ่ง
นะครับ อา
เป็น 2
เสร็จปุ๊บ
ครับ
ชั่วโมง
บอกว่าคุณตุ้มขาพอเถอะค่ะไม่ได้เมื่อกี้ยังมึนอยู่เลยตอนนี้ดีขึ้นตั้ง
ครับ
ดีขึ้น
เยอะละ
ครับ
<chuckles>
ครับ
นอนแผลบได้3 ชั่วโมงเลยค่ะ
ครับ
ก็คือเวลาที่ทำเนี่ยต้องบอกว่าเราจะทำสมาธิไปด้วยนะคะเพราะตัวเองก็ฝึกทำสมาธิ
อืม ครับ ครับ
ก็จะบอกว่าจะลองสมาธิดีว่าเวลาที่หมออิ่มไล่แต่ละส่วนเนี่ยมันดีขึ้นอย่างไร
ครับ ครับ
ก็จะจับสังเกตไปเรื่อยๆแล้วมันก็จะจับสังเกตว่าเอ้ยมันดีขึ้นเพราะเราก็ไล่ตามว่าหมออิ่มไปทางไหนจิตเราจะไล่ไปเรื่อยๆ
ครับ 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 อ๋อ ครับรวมทั้งหมดใช้ระยะเวลาการรักษานานแค่ไหนครับ
ที่อยู่กับหมออิ่มจนช่วงไอ้ที่อาการหายเนี่ยประมาณสักไม่เกิน5ครั้งนะหมออิ่มนะ
อ่า
อ๋
ดีขึ้นเรื่อยๆ
มาเจอหมออิ่ม
อ
ดีขึ้นเร็ว
ไม่เกิน5 ครั้ง
ครับ
แล้วก็จะหายใจอิ่มขึ้น
ครับ
โล่งขึ้นแล้วก็ยังบอกหมออิ่มบอกหมออิ่มขอบคุณมากนะเกิดมาไม่เคยหายใจได้ลึกขนาดนี้เพราะเมื่อก่อนเนี่ยจะรู้สึกจมูกเนี่ยมันหายใจได้สั้นๆ
อืม ครับ ครับ อา
พอหมออิ่มทำแล้วรู้สึกเอ้ยมันหายใจได้ลึกระดับมาถึงหน้าท้อง
อ๋อ ออกซิเจนเข้าไปเยอะขึ้น
เยอะ
ใช่ค่ะ
นะครับอย่างงี้ขออนุญาตถามคุณสอิ้มนิดหนึ่งคุณหมออิ่มนะครับว่านอกเหนือจากวิธีการรักษาอย่างอาการเจ็บป่วยอย่างคุณเบญจมาศเนี่ยหายดีขึ้นแล้วยังมีวิธีอื่นการรักษาด้วยเห็นว่าสามารถรักษาได้หลายโรครวมไปถึงหน้าใสก็ทำได้ด้วยเหรอครับ
ขึ้น
ได้ค่ะ
ครับตรงนี้เนี่ย
หน้า
ทำยังไงอะเห็นว่าตอนนี้หลายคนผู้ชมหลายคนสนใจอยู่ด้วย
คนเรามันมีพิษภายในหน้าหมองคล้ำ
ครับ
ถ้าเลือดมันเลือดข้นเยอะๆหน้าจะดำดำทั้งตัวตั้งแต่หัวจนเท้า
ครับ แสดงว่ามันมาจากพิษที่อยู่ข้างในตัวเราเหรอครับ
ใช่มาจากพฤติกรรมการทำงาน
คือบางคนจะเข้าใจผิด
พฤติกรรมการกิน
ครับ
พฤติกรรมต่างๆที่สะสมมาตั้งแต่เด็กๆจนกระทั่งปัจจุบันบางคนท้องผูกกินอาหารไม่ถูกหลักไม่กินผักไม่กินผลไม้ใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ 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 ครับ
พอกินเข้าไปบางคนก็กินผักที่ว่าสวยๆอ่ะ
อืมครับ
ไม่ปลอดสารพิษกินเข้าไปสารพิษก็สะสมภายใน
ครับ แล้วกัวซา
พอสะสมภายในปุ๊บมันก็เกิด
ครับ
เลือดเป็นพิษขึ้นมาทำให้หน้าดำปวดหัว
อื ม ครับ
เลือดมันแข็งตัว
ครับถ้าอย่างนี้แล้วเนี่ยวิธีการของกัวซาเนี่ยเขามีวิธียังไงที่ทำให้หน้าใสช่วยได้ยังไง
หน้าใสก็
จะต้องคือมีกรรมวิธียังไงอะครับ
หนึ่งกินได้ถ่ายคล่องก่อน
ครับ
ล้างพิษภายในเสร็จปุ๊บก็มาขูดหน้าใส
ครับ
การขูดกัวซาเนี่ยมันขับเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออก
อ๋อ
เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิต
ครับ
กระตุ้นกล้ามเนื้อใบหน้าอย่างสมมติว่ากรามใหญ่อย่างเงี้ยบ่ามันคอมันตึงใช่ไหมเลือดเป็นเลือดสมองไอ้สมองข้างบนไม่พอใช่ไหมฮะเสร็จปุ๊บมันก็คนเราปวดหัวเนี่ยหน้าใสไหม
อืม ครับ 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 ครับ
สดชื่นไหม
ก็รู้สึกว่าอึดอัดเครียดนะ
มันหงอย
ครับ
หงอยหงอยเงาเงาเหมือนมันเซ็งเซ็งอ่ะอยากจะหลับทั้งตลอดเวลาใช่ไหม
ครับ อืม อาครับ
จิตใจไม่กระชุ่มกระชวยใช่ไหมสดชื่นใช่ไหม
ครับ ครับ
หงอยบอกไม่ถูกเอ๊ะเป็นไรวะ
อา
เราทำไมถึงป่วยไปหาหมอก็หาโรคไม่เจอแต่เรารู้ว่าเราป่วยใช่ไหมฮะ
ครับ แต่วิธีนี้ก็สามารถช่วยการรักษาได้ด้วย
ดีมากเลยค่ะ
อืมครับคุณ
ได้ดีที่สุด
อันนี้ต้องบอกก่อนนิดหนึ่งนะคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าการที่เราได้มีวิธีการรักษาแบบนี้เนี่ยจะเป็นการสนทนาที่บอกข้อมูลให้คุณผู้ชมแต่ว่าคุณผู้ชมหลายท่านสนใจแล้วก็มีปัญหาเรื่องของสุขภาพหลายท่านมีปัญหาเรื่องของอาการเจ็บป่วยเรื้อรังนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอาการปวดข้อไมเกรนเองก็ดีหรือแม้กระทั่งอาการภูมิแพ้
ปวดหลังปวดเอวภูมิแพ้ได้หอบหืดก็ได้
ก็ได้ ก็ใช้วิธีกัวซารักษาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณ
โรคผิวหนังก็ได้
ได้เหมือนกันโรคผิวหนังก็ได้ด้วยนะฮะโอ้โฮเรียกว่ารักษาได้หลายอย่าง
ได้เหมือนกันค่ะได้ค่ะ
อยากจะแนะนำคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับนิตยสารสุขกายสบายใจนะครับร่วมกับทางรายการ Happy Now นะครับมอบโอกาสดีๆไปกับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเรามีกิจกรรมดีๆนะครับกับเวิร์กช็อปที่จะมีขึ้น 2 ครั้งด้วยกันนะครับครั้งแรกก็คือในวันที่ 11 กุมภาพันธ์จะมีกิจกรรมกัวซาหน้าใสนะครับอย่างที่คุณสะอิ้มคำโทนได้แนะนำเอาไว้ว่าสามารถที่จะรักษาได้เพราะว่าเป็นการขับสารพิษด้วยออกจากร่างกายนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือครั้งที่2ครับวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะครับจะเป็นกิจกรรมกัวซารักษาไมเกรนคุณผู้ชมที่มีอาการปวดศีรษะนอนไม่หลับนะครับแล้วก็มีอาการปวดศีรษะอยู่ตลอดเวลารู้สึกว่าหนักๆสมองหนักๆศีรษะเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมมาร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปดีๆในครั้งนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 086 นะครับ 972 6469 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 086 972 นะครับ 6469 นะครับข้อมูลดีๆแบบนี้อยากให้คุณผู้ชมเองได้มีโอกาสในการร่วมเวิร์กช็อปไปพร้อมกันกับรายการ Happy Now นะครับแล้วก็นิตยสารสุขกายสบายใจพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยนะครับก็คือคุณสะอิ่มคำโทนนะครับพร้อมกับในส่วนของแขกรับเชิญที่วันนี้ได้ให้ข้อมูลประสบการณ์ในการรักษาด้วยวิธีการกัวซานะครับทิ้งท้ายกันนิดหนึ่งนะครับอยากจะให้คุณสะอิ่มฝากอะไรคุณผู้ชมนิดหนึ่งที่กำลังมีอาการเจ็บป่วยอยู่ตอนนี้แล้วก็สนใจที่จะรักษาด้วยวิธีการแพทย์แผนจีนอย่างกัวซาครับ
ก็ขอเชิญร่วมกิจกรรมในวันงานค่ะ วันที่ 11 กับวันที่ 25 นะคะเวิร์กช็อปที่จะออกในรายการจะสาธิตในการขูดว่าขูดยังไง
ครับ
ตำแหน่งของการขูดเป็นยังไงบ้างนะคะ จะสาธิตให้แล้วก็แนะนำอยากให้ทุกคนมาศึกษาเรื่องกัวซา เพราะว่าการขูดกัวซาเป็นการที่ช่วยเหลือตัวเองได้ดี ทำให้คลายอาการปวดเมื่อยเจ็บป่วย
ครับ
ได้ดีระดับ มากๆทีเดียวค่ะ
ครับ
ดีกว่าการนวด
ได้ครับแล้วก็คุณเบญจมาศอยากจะให้คุณเบญจมาศเองเนี่ยฝากให้กำลังใจถึงคุณผู้ชมที่กำลังเจ็บป่วยอยู่ตอนนี้แล้วก็กำลังหาหนทางออกวิธีในการรักษาครับ
ค่ะ กัวซาก็เป็นทางเลือกหนึ่งของแพทย์นะคะในปัจจุบันเป็นแพทย์แผนตะวันออก เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่าเรามีการรักษาที่ผสมผสานได้ก็ลองใช้การผสมผสานแบบนี้ดูนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยแต่ละโรคเนี่ยก็เป็นเรื่องของเฉพาะตน เพราะฉะนั้นการที่จะถูกโรคถูกหมอถูกคนเนี่ยก็พยายามแสวงหาแต่สำหรับตัวเองเนี่ยก็คือเจอกัวซานะคะที่มันถูกโรคถูกหมอถูกคน ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนว่าลองดูนะคะกับสิ่งที่มันไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะก็เชิญได้เลยค่ะ
ครับก็เวิร์กช็อปดีๆนะครับนิตยสารสุขกายสบายใจกับรายการ Happy Now ย้ำกันไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ 11 กุมภาพันธ์แล้วก็ 25 กุมภาพันธ์นะครับกับกิจกรรมในการรักษากัวซาหน้าใสแล้วก็กัวซารักษาไมเกรนด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราทั้ง2ท่านนะครับท่านแรกคุณสะอิ่มคำโทนแห่งสะอิ่มคลินิกแพทย์แผนไทยขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
ท่านที่2คุณเบญจมาศสุรมิตรไมตรีนักวิชาการจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับขอบพระคุณครับ